สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูป้อมจะพามาดูเคสที่ทุกคนนะคะ ทักมาถามว่าถ้าไม่มีปุ่ม Reels เนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ กดมาที่โปรไฟล์แล้วก็กดมาหาคำว่ารายงานปัญหาเลยนะคะ เพราะว่าทำอะไรแล้วเนี่ยมันก็ไม่หายหรอกค่ะนอกจากรายงานปัญหานะคะ กดไปตามที่ครูเลื่อนผ่านลงมาตรงนี้นะคะ มาตรงหัวข้อความช่วยเหลือและการสนับสนุน แล้วก็กดเข้าไปรายงานปัญหาเลยนะคะกดคำว่ารายงานปัญหาต่อค่ะ แล้วก็กดคำว่าใส่ในรายงานนะคะ เลือกคำว่าโปรไฟล์นะ เลื่อนลงมาค่ะ เลือกคำว่าโปรไฟล์ค่ะ กดแตะไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวครูจะอธิบายปัญหาตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนดูตัวที่ครูพิมพ์นะคะ แบบนี้เลยคือถ้าใครเข้ามาถึงจุดนี้ให้กด stop นะคะ แล้วก็พิมพ์ตามที่ครูบอกก่อนนะคะ แล้วก็กดเพิ่มรูปภาพนะคะ รูปภาพเนี่ยคือจะเป็นรูปภาพที่อยู่หน้าโปรไฟล์ของเราคือเรา capture เอาไว้นะคะ แล้วก็แนบไฟล์ไปว่าเนี่ยของเราอ่ะมันไม่มีปุ่ม Reels นะคะ ไม่มีปุ่ม Reels แล้วก็กดส่งไปเลยนะเสร็จแล้วนี่คือขั้นตอนของการรายงานปัญหานะคะ เราจะต้องรอประมาณสักประมาณ 3-7 วันนี่แหละค่ะ ก็จะมีการแจ้งเตือนเพิ่มเติมขึ้นมานะคะเดี๋ยวรอดูนะคะ จุดถัดไปที่มีการแจ้งเตือนนี่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มแบบนี้ขึ้นมาตรงหน้าโปรไฟล์เรานะคะ ให้เรากดคำว่าลองเลยก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้นะ คือจะมีปุ่มตรงนี้แจ้งเตือนขึ้นมานะคะ หน้าโปรไฟล์เรา เสร็จแล้วเนี่ยเราไปทำอะไรต่อนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย กดไปที่หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมนะคะ กดไปที่หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วกดไปตรงคำว่าแดชบอร์ดค่ะ จะเห็นปุ่มที่เขียนว่า Hub แรงบันดาลใจนะคะ นี่ค่ะตรงนี้เลย เราก็กดแตะเข้าไปเลยค่ะ กดแตะเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะมีคำว่าสร้างคลิป Reels นะ นี่นะคะ ดูช้าๆนี่แบบนี้ แล้วก็จะมีคำว่าสร้างคลิป Reels ค่ะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ปุ่มมันจะขึ้นมาเอง อันเนี้ยเป็น case study ที่ของครูเนี่ย มันหายค่ะ ปุ่ม Reels มันไม่มีนะคะ ด้วยฟังก์ชันที่เราเปิด Facebook มาเนี่ย คนที่ใช้ Facebook มานานๆแล้วค่ะ จะเจอปัญหานี้นะคะ ให้เราเนี่ยมากดตรงคำว่าสร้างคลิป Reels ตรงสีฟ้าๆนี่นะคะ เราก็จะสามารถทำคลิป Reels ได้เหมือนคนอื่นนะ แต่ว่ามันจะเวลาที่เราอัพคลิป Reels ไปอะค่ะ มันจะไม่ได้อยู่ตรงหน้าโปรไฟล์เรา นะคะ แต่ว่ามันเนี่ยจะโชว์ขึ้นไปให้คนอื่นเห็นนะคะ Reels นะคะ เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรอัปเดตเนี่ย ครูจะมาแนะนำเพิ่มเติมอีกที กรณีนี้เนี่ย ใครที่ไม่สามารถอัปโหลดคลิป Reels ได้ก็จะสามารถทำได้นั่นเองค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ